ก็พระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสให้ประชาสัมพันธ์ว่า อัน ก็นาถามอุปัฏฐากให้เป๋นหน้าตี้ของผู้ในวันนั้นเชิญ ครับ เพราะฉะนั้น
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ พุทโธ ธัมมัง นะมัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตติยัม
ตัสสะ ภะคะวะโต
ทุติยัมปิ
ติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
สถานนะครับ
สาลูกปิมปา พระพุทธใส่ขันดอกปู๋จาเสาอินทะ ออกกราบวันทา ขอตกต้องต๋ามฤดูกาล
งานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล เสาหลักเมืองเชียงใหม่ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณนับหลายร้อยปี ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ศรัทธาประชาชนจะมาแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพชน ผู้ที่ท่านได้ก่อร่างสร้างบ้านแปงเมือง โดยเฉพาะเสาอินทขิลหลักเมืองเชียงใหม่นี้ เป็นประเพณีที่มีอัตลักษณ์ความเป็นพิเศษ ที่ศรัทธาประชาชนจะพากันหลั่งไหล ถือขันข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนมาใส่ขันดอก โดยเฉพาะเสาอินทขิล เสาหลักเมืองเชียงใหม่ เป็นเสาหลักบ้านหลักเมืองที่มีความเป็นพิเศษ เพราะมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนเสาอินทขิล ซึ่งพระพุทธรูปมีนามว่าพระเจ้าอุ่มเมือง หรือว่าพระเจ้าแป๊คึด พระเจ้าอุ่มเมืองหมายถึงพระพุทธรูปที่อุ้มบ้านอุ้มเมือง ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล เป็นประเพณีที่บ่งบอกถึงความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว ที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน จะพากันถือขันดอกไม้ธูปเทียนมาใส่ขันดอก โดยเฉพาะเสาอินทขิล ภายในพระวิหารเสาอินทขิลจะมีข้อห้าม สุภาพสตรีไม่สามารถจะขึ้นมาใส่ข้างบนได้ ต้องใส่บริเวณโดยรอบ อันนี้จะบ่งบอกให้เห็นถึงความรักคนในครอบครัว พ่อแม่พาลูกมา แม่ขึ้นไม่ได้ก็ให้พ่อให้ลูกที่เป็นผู้ชาย ถือสวยดอก ถือดอกไม้ขึ้นมาบูชาภายในพระวิหารแทน ซึ่งเป็นประเพณีเดียวที่จังหวัดอื่นๆ บ้านเมืองอื่นๆ จะไม่เหมือนเมืองเชียงใหม่ และเสาอินทขิลมีความเป็นพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นเสาอินทขิลที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ทำให้พระสงฆ์สามารถที่จะมากราบมาไหว้มาสวดมนต์ภาวนา หรือมาใส่ขันดอกบูชา แต่ในการบูชานัยยะของพระสงฆ์มิได้มาบูชาเสาอินทขิล แต่มาบูชาองค์พระพุทธปฏิมาที่ประดิษฐานอยู่บนเสาอินทขิล และในทุกวันเวลา 17 นาฬิกา 5 โมงเย็น ทางวัดก็จะอาราธนาพระสงฆ์หัววัดต่างๆ ที่เป็นเจ้าอาวาสในแต่ละพื้นที่ในเมืองเชียงใหม่ มาเจริญพระพุทธมนต์ โดยเฉพาะบทพระพุทธมนต์สำคัญพิเศษ ที่พระสงฆ์ในขณะเจริญพระพุทธมนต์ต้องสวด ก็คือคาถาขอฝน เพราะประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล เป็นประเพณีขอฟ้าฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนที่พากันมาใส่ขันดอก แม้ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง ผู้คนก็จะพากันหลั่งไหลมาใส่ขันดอกอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ฝนตกผู้คนก็หลบฝน เวลาฝนหยุดผู้คนก็ใส่ขันดอกกางร่มใส่เสื้อกันฝนบ้าง ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นความงามของชาวล้านนาชาวเชียงใหม่ ที่ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาหลายร้อยปี